อะไรนะ กอทูเลเลิกใช้เงินจ๊าดของพม่า แล้วหันมาผูกค่าเงินกับบาทไทย ตัดขาดเศรษฐกิจพม่าอย่างถาวร ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่นี่คือระเบิดลูกใหญ่กลางภูมิรัฐศาสตร์ชายแดน ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าพื้นที่นี้ไปตลอดกาล ลองจินตนาการดูสิครับ เมื่อเงินตราซึ่งเป็นสัญลักษณ์สูงสุดแห่งอำนาจรัฐ กลับกลายเป็นเพียงเศษกระดาษไร้ค่า ที่ชาวกะเหรี่ยงริมฝั่งสาละวินปฏิเสธ จะรับมันไว้ในมืออีกต่อไป ขณะที่ธนบัตรบาทไทย กลับถูกชูขึ้นเป็นดั่งธงศักดิ์สิทธิ์แห่งความมั่นคงใบใหม่ ในดินแดนที่เสียงปืนยังไม่เคยเงียบหาย ในอีก 20 นาทีต่อจากนี้ ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเบื้องหลังความพ่ายแพ้ทางเศรษฐกิจของรัฐบาลทหารพม่า และการที่บาทไทยกลายเป็นสกุลเงินหลักในดินแดนของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเป็นทางการ เราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมการเลือกใช้เงินบาทของชาวกอทูเล ถึงทรงพลังยิ่งกว่าการลั่นไกปืนนับหมื่นนัด และมันกำลังส่งสัญญาณถึงการล่มสลายของอำนาจการปกครอง จากส่วนกลางเนปิดอว์ในดินแดนฝั่งตะวันออกอย่างสิ้นเชิงได้อย่างไร ลองมองให้ลึกลงไปที่ตลาดริมชายแดนแม่สอดสิครับ แม่ค้าชาวกะเหรี่ยงคนหนึ่งไม่ได้สนใจตัวเลขดัชนีทางเศรษฐกิจ ที่ซับซ้อนหรือคำประกาศจากธนาคารกลางพม่าอีกต่อไป สิ่งที่เธอเชื่อมั่นมีเพียงอย่างเดียว คือค่าเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในมือเธอ นั่นคือเงินบาทไทย เธอบอกกับทุกคนว่า รับแต่บาทไทยเท่านั้นคำพูดสั้นๆนี้ไม่ใช่แค่การซื้อขาย แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจของคนที่เลือกข้าง เรียบร้อยแล้ว ระหว่างเสถียรภาพที่จับต้องได้กับระบบที่กำลังล่มสลาย เรื่องราวของเงินตราที่คุณถืออยู่ในกระเป๋าทุกวันนี้ แท้จริงแล้ว มันคืออาวุธที่นุ่มนวลแต่แหลมคมที่สุดในการแผ่อิทธิพลเหนือพรมแดน อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ในช่วงต้นปี 2024 ที่ผ่านมา มีรายงานว่ากลุ่มสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ เคเอ็นยู ในพื้นที่กอทูเล ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายแดนตะวันออกของพม่าติดกับจังหวัดตากของไทย ได้ประกาศยุทธศาสตร์สำคัญในการละทิ้งเงินจ๊าดและหันมาใช้เงินบาทไทยเป็นสกุลเงินหลัก เพื่อรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ภายใต้การบริหารของรัฐบาลทหารพม่าในเนปิดอว์ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลพวงโดยตรงจากการสู้รบที่ยืดเยื้อ และการบริหารงานผิดพลาดที่ทำให้ค่าเงินจ๊าดดิ่งลงเหว อย่างไม่มีวันกลับ จนประชาชนในพื้นที่ขัดแย้ง ไม่สามารถพึ่งพาระบบธนาคารกลางได้อีกต่อไป เมื่อเราเจาะลึกไปที่ตัวละครสำคัญอย่างกอทูเล เรากำลังพูดถึงดินแดนที่พยายามสถาปนาอำนาจการปกครองตนเองมานานกว่า 7 ทศวรรษ แต่ในวันนี้ ใคร ที่เป็นผู้กำหนดชะตากรรมที่แท้จริง กลับไม่ใช่เพียงแม่ทัพที่ถือปืน แต่คือพ่อค้าแม่ค้า และหน่วยงานบริหารของกะเหรี่ยงที่ตัดสินใจว่าเงินบาทคือทางลอดเดียว ที่ไหนคือจุดยุทธศาสตร์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้มากที่สุด คำตอบคือตลอดแนวลำน้ำเมย ตั้งแต่เมืองเมียวดีไปจนถึงฐานที่มั่นในป่าลึก ซึ่งปัจจุบันมีสภาพเป็นเขตเศรษฐกิจที่ผูกติดกับประเทศไทย โดยพฤตินัย ทำไม เหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้นตอนนี้ นั่นเป็นเพราะอัตราแลกเงินจ๊าดที่เคยอยู่ที่ 1,300 ต่อ 1 ดอลลาร์ ได้พุ่งทะยานไปไกลเกินกว่า 4,000 ถึง 5,000 จ๊าดในตลาดมืด ทำให้เงินจ๊าดมีค่าเพียงเศษกระดาษที่ไร้อำนาจซื้อในสายตาโลก อย่างไรก็ตาม เราต้องเข้าใจความจริงที่น่าสลดใจว่า ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนี้ สงครามและความรุนแรงยังคงสร้างความทุกข์ยากให้แก่พลเรือนอย่างต่อเนื่อง มีรายงานว่าการสู้รบได้ส่งผลให้ผู้บริสุทธิ์ต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นและขาดแคลนปัจจัยสี่ ซึ่งเราขอประณามการใช้ความรุนแรงต่อพลเรือนในทุกรูปแบบ และขอเรียกร้องให้มีการเคารพในหลักสิทธิมนุษยชนสากล การที่ชาวกอทูเลหันพึ่งพาเงินบาทไทย จึงเปรียบเสมือนการสร้างเกราะป้องกันภัยทางปากท้อง ในวันที่รัฐล้มเหลวไม่อาจปกป้องพวกเขาได้อีกต่อไป ระบบการเงินที่กอทูเลกำลังสร้างขึ้น ถูกระบุว่าเป็นรัฐในเงา ที่มีระบบการจัดการของตนเองอย่างเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่การเก็บภาษีการค้าชายแดน ไปจนถึงการจ่ายเงินเดือนให้เจ้าหน้าที่ ซึ่งทั้งหมดนี้เปลี่ยนจากหน่วยเงินจ๊าดมาเป็นเงินบาทไทยเกือบ 100% สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า อำนาจที่แท้จริงในปัจจุบันไม่ได้อยู่แค่ปลายกระบอกปืน แต่อยู่ที่ว่าใครสามารถมอบเสถียรภาพ ให้แก่ผู้คนได้มากกว่ากัน ในขณะที่เนปิดโอพยายามออกกฎหมายบังคับการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอย่างเข้มงวด แต่ในความเป็นจริงตามแนวชายแดนไทย พม่ากลับมีการใช้เงินบาทหมุนเวียนอย่างเสรี ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนไทย สิ่งนี้คือบทเรียนสำคัญที่บอกเราว่า เมื่อความเชื่อมั่นในรัฐสูญสิ้น เงินตราของรัฐนั้น ก็จะกลายเป็นเพียงอนุสรณ์แห่งความล้มเหลว ที่ไม่มีใครต้องการถือครองอีกต่อไป ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ มีคำกล่าวที่ว่า หากต้องการเข้าใจความจริง ให้เดินตามรอยเงินไป และในกรณีของกอทูเล การเดินตามรอยเงินบาท จะเผยให้เห็นโครงสร้างอำนาจใหม่ ที่กำลังเขย่าบัลลังก์ของรัฐบาลทหารพม่าอย่างรุนแรงที่สุด การที่กลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ และระบบบริหารท้องถิ่นเลือกใช้เงินบาทไทย ไม่ใช่เพียงเพราะความสะดวกในการซื้อขายแกงหนึ่งถุง หรือข้าวหนึ่งจาน แต่มันคือการวางยุทธศาสตร์เพื่อตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินของกองทัพพม่าอย่างเป็นระบบ เพราะอำนาจในการพิมพ์เงิน และการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยน คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่รัฐบาลกลางเนปิดโอใช้ในการกดขี่และสกัดกั้นการเติบโตของกลุ่มต่อต้าน แต่เมื่อกอทูเลประกาศไม่ยอมรับเงินจ๊าด อาวุธชิ้นนี้ก็กลายเป็นเพียงเศษเหล็กในทันที ทำไมต้องเป็นเงินบาทไทย คำตอบอยู่ที่ เสถียรภาพ และเครือข่าย อุปทาน พื้นที่ชายแดนฝั่งตะวันออกของพม่า พึ่งพาการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภค น้ำมันเชื้อเพลิง และยารักษาโรคจากฝั่งไทยเกือบทั้งหมด เมื่อค่าเงินจ๊าดผันผวนจนไม่สามารถคาดการณ์ได้ พ่อค้าแม่ค้าจึงถูกบีบให้ต้องใช้เงินบาทเพื่อรักษาต้นทุนและกำไร สิ่งนี้สร้างวงจรเศรษฐกิจคู่ขนานที่ธนาคารกลางพม่าไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงหรือจัดเก็บภาษีได้เลย ข้อมูลทางการเงินถูกระบุว่า ระบบภาษีของกอทูเลในปัจจุบันถูกเปลี่ยนมาคำนวณเป็นหน่วยเงินบาทไทยเกือบทั้งหมด ตั้งแต่ค่าผ่านทางรถขนส่งสินค้า ไปจนถึงภาษีโรงเรือน ซึ่งเงินเหล่านี้ถูกนำไปหมุนเวียนเพื่อสร้างสวัสดิการสังคม และบำรุงกองกำลังของตนเอง โดยไม่ต้องผ่านระบบงบประมาณของพม่า แม้แต่จ๊าเดียว อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางกระแสเงินหมุนเวียนมหาศาลนี้ เรายังคงต้องเฝ้าระวัง และขอประณามกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ผิดกฎหมาย ซึ่งมักจะแฝงตัวอยู่ตามตะเข็บชายแดนที่มีช่องโหว่ทางกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นขบวนการค้ามนุษย์ หรืออาชญากรรมทางไซเบอร์ ที่ถูกระบุว่าใช้พื้นที่แถบนี้เป็นฐานปฏิบัติการ ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศ และเราหวังว่าทุกภาคส่วนจะร่วมกันยับยั้งสิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้อย่างจริงจัง ความน่าสนใจอยู่ที่ระบบธนาคารเงาในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการเงินโลกใต้ดินของพม่า ไปโดยปริยาย เงินบาทที่ไหลเข้าสู่กอทูเล ไม่ได้เดินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารที่เป็นทางการเสมอไป แต่ผ่านเครือข่ายโพยกวน และการโอนเงินดิจิทัลที่รวดเร็วยิ่งกว่าระบบราชการ สิ่งนี้ทำให้กอทูเลกลายเป็น รัฐในเงาที่มีอำนาจการซื้อเหนือกว่าคนในเมืองย่างกุ้งบางส่วนเสียอีก การที่เงินจ๊าดถูกปฏิเสธหมายถึงความล้มเหลวในการส่งออกอิทธิพลของรัฐบาลทหารพม่า เพราะในโลกยุคใหม่ หากคุณควบคุมเงินในกระเป๋าของประชาชนไม่ได้ คุณก็ไม่มีทางควบคุมหัวใจหรือการยอมรับของพวกเขาได้เลย การหันมาใช้เงินบาทจึงเป็นเกมการเมืองที่เดิมพันด้วยความอยู่รอด ซึ่งกอทูเลกำลังเป็นฝ่ายคุมเกม ด้วยการผูกโยงชะตากรรมเศรษฐกิจ ไว้กับความแข็งแกร่งของประเทศไทยอย่างแนบเนียน สมรภูมิที่เมืองเมียวดี และพื้นที่โดยรอบของกอทูเลในปัจจุบัน ไม่ได้เป็นเพียงการปะทะกันด้วยกำลังพล และอาวุธหนัก เพื่อแย่งชิงดินแดนทางกายภาพเท่านั้น แต่นี่คือการทำสงครามเพื่อแย่งชิง ประตูเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของภูมิภาค ในช่วงปี 2567 นี้ ความขัดแย้งระหว่างกองทัพพม่าและกองกำลังร่วมชาติพันธุ ได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ รอบพื้นที่พรมแดนติดกับอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อการค้าที่มีมูลค่ามหาศาลต่อปี เมื่อเสียงปืนดังขึ้นที่ด่านพรมแดน สิ่งที่ตามมาไม่ใช่เพียงแค่การอพยพของผู้คน แต่คือการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานที่เชื่อมโยงระหว่างระบบเศรษฐกิจส่วนกลางและชายแดนอย่างรุนแรง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในสมรภูมินี้คือ การที่ด่านเก็บภาษีของฝ่ายต่อต้านในพื้นที่กอทูเล ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ มีรายงานระบุว่ารถบรรทุกสินค้าที่วิ่งข้ามพรมแดนต้องจ่ายค่าธรรมเนียมผ่านทางเป็นเงินบาทไทยเท่านั้น หากผู้ประกอบการถือเงินจ๊าดพม่ามา พนักงานประจำด่านจะปฏิเสธการรับชำระในทันที สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าในพื้นที่สู้รบ กองทัพพม่าได้สูญเสียอำนาจในการควบคุมเศรษฐกิจชายแดนไปอย่างสิ้นเชิง แม้ในทางกฎหมาย พวกเขาจะยังอ้างสิทธิ์เหนืออธิปไตยในแผนที่ แต่ในทางปฏิบัติ อำนาจในการตัดสินใจทางการเงิน และการขับเคลื่อนปากท้อง กลับไปอยู่ในมือของผู้ที่กุมบังเหียนเงินบาทไทย ซึ่งกลายเป็นสกุลเงินที่มีอำนาจสูงสุดในสนามรบแห่งนี้ อย่างไรก็ตาม เราต้องขอประณามอย่างรุนแรงต่อการใช้ปฏิบัติการทางทหาร และการปะทะด้วยอาวุธหนักในย่านที่พักอาศัยของชุมชน ซึ่งถูกระบุว่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ตามแนวชายแดน การกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง และเราขอเตือนและเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย หลีกเลี่ยงการก่อเหตุที่สร้างความสูญเสียแก่ประชาชนผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อนี้ได้สร้างภาระอันหนักอึ้งให้แก่พื้นที่ชายแดนในการรองรับผู้หนีภัยจากการสู้รบ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี นอกจากนี้มีกระแสข่าวและข้ออ้างที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบระบุว่า แม้แต่เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานบางส่วนของรัฐบาลพม่าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวหน้า ก็เริ่มมีความต้องการถือครองเงินบาทไทยมากกว่าเงินจ๊าดที่เป็นเงินเดือนของตนเอง เพื่อนำไปแลกเปลี่ยนเป็นปัจจัย 4 จากตลาดมืด หรือตลาดชายแดนไทย สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงการเสื่อมถอยของขวัญและกำลังใจภายในระบบราชการพม่า ผ่านมิติด้านมูลค่าเงินตรา เมื่อผู้ถือรักษากฎหมายไม่เชื่อมั่นในค่าเงินของชาติตนเอง ย่อมเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความเปราะบางของอำนาจรัฐในพื้นที่นั้น สมรภูมิที่กอทูเลจึงเป็นบทเรียนที่ชัดเจนที่สุดว่า ในสงครามยุคใหม่ ชัยชนะที่ยั่งยืน ไม่ได้วัดกันเพียงจำนวนหัวกระสุนที่ยิงออกไป แต่อยู่ที่ว่าเงินในกระเป๋าของใครจะมีเสถียรภาพและได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากกว่ากัน ซึ่งในเวลานี้ดูเหมือนว่าอาวุธที่ชื่อว่าบาทไทยกำลังมีชัยเหนือดินแดนแห่งนี้อย่างเห็นได้ชัด เบื้องหลังฉากหน้าของการค้าชายแดน ที่ดูเหมือนเป็นการเอาตัวรอดตามปกติ แท้จริงแล้วมีปริศนาที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่หรือไม่ นักวิเคราะห์บางกลุ่มตั้งข้อสังเกตว่า การที่กอทูเลประกาศผูกใจกับเงินบาทไทยอย่างเต็มตัว อาจไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวก แต่มันคือส่วนหนึ่งของ ยุทธศาสตร์รัฐเงา ที่มีการวางแผนมาอย่างแยบยลว่ากันว่ามีเครือข่ายธนาคารมืด และกลุ่มทุนข้ามชาติ ที่มองเห็นโอกาสมหาศาล จากการล่มสลายของระบบการเงินพม่า โดยใช้พื้นที่ตะเข็บชายแดนไทย เป็นสนามทดลอง ระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ ที่ไม่ต้องผ่านการควบคุมจากธนาคารกลางใด ๆ ในโลก สิ่งนี้คือการสมคบคิดเพื่อบ่อนทำลายอำนาจรัฐส่วนกลางของเนปิดอว์ โดยใช้ เงินตรา เป็นอาวุธเงียบใช่หรือไม่ มีข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันระบุว่า กระบวนการ บาทพิวัตรในพื้นที่กอทูเล ถูกขับเคลื่อนโดยเครือข่ายโพยกวนขนาดใหญ่ในอำเภอแม่สอด ซึ่งทำหน้าที่เป็นดั่งธนาคารกลางในเงา เครือข่ายเหล่านี้สามารถโอนย้ายความมั่งคั่งมหาศาลข้ามพรมแดนได้ในพริบตาโดยไม่ทิ้งร่องรอยทางดิจิทัล คำถามสำคัญคือ ใครคือผู้ที่เติมสภาพคล่องเงินบาทจำนวนมหาศาลเข้าไปในระบบเศรษฐกิจของกลุ่มชาติพันธุ์ มีข้อสันนิษฐานว่าอาจมีตัวละครลับในระดับสากลที่ต้องการสร้าง รัฐกันชนทางเศรษฐกิจ ระหว่างไทยและพม่า เพื่อใช้เป็นฐานในการแผ่อิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีเงินบาทไทยเป็นเครื่องมือสื่อสารความมั่งคั่งที่ทรงพลังที่สุด อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางข่าวลือเรื่องแผนการลับเหล่านี้ เราต้องเผชิญกับความจริงที่น่ากังวลเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งมักใช้ความโกลาหลทางการเงิน เป็นช่องทางในการฟอกเงินและดำเนินกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เราขอประณามการใช้พื้นที่ชายแดน เพื่อประโยชน์ของกลุ่มมาเฟีย หรือขบวนการมิจฉาชีพทุกรูปแบบ ซึ่งการกระทำเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำลายเศรษฐกิจ แต่ยังสร้างความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสให้แก่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ เราขอเตือนให้ผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล และตระหนักถึงอันตรายจากธุรกิจสีเทา ที่แฝงตัวมาในคราบของการค้าขายชายแดน ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ยิ่งเงินจ๊าดไร้ค่าลงเท่าใด รากฐานของประเทศพม่าก็ยิ่งสั่นคลอนมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่เราเห็นในกอทูเล อาจไม่ใช่แค่ทฤษฎีสมคบคิด แต่มันคือ ปรากฏการณ์รัฐล้มเหลว ของจริงที่เงินบาทไทยเข้าไปทำหน้าที่เติมเต็มช่องว่าง ที่รัฐบาลทหารพม่าทิ้งไว้ การที่ประชาชนเลือกใช้เงินบาท จึงเป็นดั่งการลงคะแนนเสียงด้วยกระเป๋าสตางค์ว่าพวกเขาไม่ต้องการอยู่ภายใต้อำนาจที่มองไม่เห็นหัวประชาชนอีกต่อไป แต่คำถามที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าก็คือ หากเงินบาทกลายเป็นกระดูกสันหลังของกอทูเลไปแล้ว ประเทศไทยในฐานะเจ้าของสกุลเงินจะได้รับผลกระทบอย่างไร และบทบาทของไทยบนกระดานอำนาจนี้จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน คำตอบที่น่าตกใจ รอคุณอยู่ในส่วนถัดไป ที่เกี่ยวกับมุมมองของไทย และบทเรียนทางการทูตที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ เมื่อมองจากมุมของประเทศไทย สิ่งที่เกิดขึ้นในกอทูเล ไม่ใช่เพียงแค่การค้าขายชายแดนตามปกติ แต่นี่คือบททดสอบสำคัญของยุทธศาสตร์การทูตที่ไทยดำเนินมาอย่างยาวนาน ท่ามกลางความผันผวนของพม่า ประเทศไทยได้กลายเป็นศูนย์กลางพลังงานทางเศรษฐกิจ โดยธรรมชาติที่คนรอบข้างต้องพึ่งพา การที่เงินบาทกลายเป็นสกุลเงินหลักในพื้นที่ขัดแย้ง สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของอำนาจละมุน ที่ไม่ต้องใช้การบังคับ แต่เกิดจากเสถียรภาพและความเชื่อมั่นที่แผ่นดินไทยมีให้แก่ภูมิภาคนี้มาโดยตลอด ไทยไม่ได้ต้องการแผ่อิทธิพลด้วยการรุกราน แต่ระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งต่างหากที่เป็นแรงดึงดูดให้ผู้คนสมัครใจ เดินเข้ามาอยู่ภายใต้ร่มเงาทางการเงินของไทยเอง ในมิติทางการทูต นี่คือบทเรียนระดับโลกเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การทูตแบบไผ่ลู่ลมของไทย เราดำเนินนโยบายที่เน้นความสมดุล ระหว่างการรักษาความสัมพันธ์กับรัฐบาลกลางในเนปิดอว์และการดูแลความสงบเรียบร้อย ตามแนวชายแดนที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ทุดูแลอยู่ ความเก่งกาจของไทย คือการวางตัวเป็นพื้นที่ปลอดภัย และตลาดแห่งเสถียรภาพ ที่ทำให้ทุกฝ่ายยอมรับโดยไม่มีข้อกังขา การที่เงินบาทไทยถูกใช้ในกอทูเล จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า ความมั่นคงของชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของระบบการเงิน และจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจที่โลกไว้วางใจ ซึ่งประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความนิ่งคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในยุคแห่งความสับสนนี้ อย่างไรก็ตาม เราต้องตระหนักถึงความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ และขอสนับสนุนแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ด้วยสันติวิธีและการเจรจาทางการทูต เราขอประณามการกระทำใด ๆ ที่นำไปสู่การละเมิดอำนาจอธิปไตย หรือการสร้างความแตกแยกที่เกินกว่าขอบเขตของมนุษยธรรม ประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้สนับสนุนสันติภาพ และเสถียรภาพในภูมิภาคสุวรรณภูมิ การที่ระบบเศรษฐกิจของเราเข้าไป มีส่วนช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ขัดแย้ง สามารถลืมตาอ้าปากได้นั้น ถือเป็นภารกิจทางมนุษยธรรมที่ควบคู่ไปกับผลประโยชน์แห่งชาติ บทเรียนที่สำคัญที่สุดสำหรับนานาชาติจากปรากฏการณ์นี้คือ อธิปไตยทางการเงิน นั้นสำคัญไม่น้อยไปกว่าอธิปไตยทางดินแดน เมื่อรัฐใดรัฐหนึ่งสูญเสียความเชื่อมั่นในค่าเงินของตนเอง รัฐนั้นก็แทบจะสูญเสียการควบคุมเหนือพลเมืองไปโดยปริยาย ประเทศไทยจึงต้องรักษาเสถียรภาพของเงินบาท และรากฐานทางเศรษฐกิจไว้อย่างสุดความสามารถ เพราะเงินบาทในมือของชาวชายแดนนั้น ไม่ใช่แค่สื่อกลางการแลกเปลี่ยน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหวังและมิตรภาพที่ไทยมีให้แก่เพื่อนบ้านในยามยากลำบาก และนี่คือบทพิสูจน์ว่าประเทศไทยคือเสาหลักที่ไม่มีวันล้มของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ เรื่องราวของเงินบาทในกอทูเล เครือกระจก สะท้อนความจริงอันโหดร้ายของอำนาจรัฐ เมื่อใดที่รัฐไม่สามารถรักษาความเชื่อมั่นไว้ได้ เมื่อนั้นอำนาจอธิปไตยก็จะเริ่มสลายไปตามค่าเงินที่ร่วงโรย การที่ชาวกะเหรี่ยงและคนชายแดนเลือกกอดเงินบาทไทยไว้แน่น ไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องการท้าทายกฎหมายพม่าด้วยความเกลียดชังเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะมนุษย์ทุกคนต่างโหยหาความมั่นคงพื้นฐานของชีวิต เงินบาทไทยจึงทำหน้าที่เป็นดั่งสมอเรือที่เหนี่ยวรั้งพวกเขาไว้ ไม่ให้จมหายไปกับพายุเศรษฐกิจที่กำลังพัดถล่มพม่าอย่างหนักหน่วง ในเวลานี้เราได้เห็นแล้วว่าชัยชนะที่แท้จริงในโลกยุคภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ ไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุน หรือกองทัพที่เกรียงไกร แต่อยู่ที่ว่าระบบของใครจะสามารถมอบอนาคตที่จับต้องได้ และเสถียรภาพที่ยั่งยืนให้แก่ประชาชนได้มากกว่ากัน ประเทศไทยในฐานะเจ้าของสกุลเงินนี้ จึงไม่ได้มีบทบาทเพียงแค่ผู้ค้าชายแดนอีกต่อไป แต่เรากำลังกลายเป็นสถาบันแห่งความเชื่อมั่น และศูนย์กลางแห่งความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าที่เกิดจากรากฐานอันแข็งแกร่งของชาติ ที่คนไทยทุกคนควรร่วมกันภาคภูมิใจและรักษาไว้ แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับการที่เงินบาทไทยกำลังกลายเป็นหัวใจของระบบเศรษฐกิจใหม่ในพื้นที่ขัดแย้งตามแนวชายแดน คุณมองว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จะทำให้ไทยก้าวขึ้นเป็นผู้นำภูมิภาคอย่างเต็มตัว หรือมีความกังวลในมิติใดที่ซ่อนอยู่หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกในมิติภูมิรัฐศาสตร์ที่รอบด้าน และตรงไปตรงมาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ คลิปนี้ออกไป เพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่ตื่นรู้ และเท่าทันต่อสถานการณ์โลก สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ซึ่งเราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของเส้นทางการฟอกเงินข้ามชาติ ในสามเหลี่ยมทองคำที่รับรองว่าเข้มข้นไม่แพ้กันแน่นอน สวัสดีครับ